สวัสดีครับสาระบันคลิปเอามาดู Honda อีกรุ่นหนึ่งนะครับเวฟ125รุ่นแรกนะครับสวิตช์กุญแจทำไมมี เข้าหนึ่งออกหนึ่งไปไหนมั่งยังไงสีสายผมใส่สี ปากกาเมจิก เสมือนจริงแต่ไม่เหมือนนะครับ เอา เป็นนั้นว่ามัน ง่ายนะครับเข้าหนึ่งออกหนึ่ง บางท่านคอมเมนต์มาต่อตรงทำไงก็ ไม่มีกุญแจก็ต่อสายแค่นี้เองนะครับ กุญแจหายนะครับ เอาเริ่มต้นจากการผลิตไฟฟ้าแหล่งผลิตไฟฟ้าแหล่งที่1นะครับ เมื่อเครื่องยนต์ติดนะครับเปิดกุญแจเครื่องยนต์ติดนะครับ แม่เหล็กก็จะผ่านขดลวดผลิตไฟฟ้าขึ้นมาเป็น AC โวลต์นะครับกระแสสลับนะครับเส้นเดียวเลยนะครับรุ่นนี้ สำหรับ ที่ไม่วาด pulser coil น้ำเงินเหลือง มันคนละวงจรนะครับ เอาให้มันเข้าใจง่าย ก็จะขึ้นมาสายสีขาวปากกาสีขาวไม่มีผมก็ใช้สายสีปากกาสีดำเป็นเส้นปะขึ้นมานะครับ ไม่ได้ผ่านอุปกรณ์ใดๆนะครับกระแสสลับเส้นนี้เป็น single phase นะครับเฟสเดียว ขึ้นมานี่มาที่แผ่นชาร์จอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งที่สำคัญนะครับ แปลงไฟเพื่อจะเอาไปใช้งานนะครับแล้วก็ drop ไฟไม่ให้เกิดการ overcharge ไม่ให้หลอดขาด นะครับแผ่นชาร์จยังมี4สายง่ายๆนะครับ เหมือนเดิมเหมือนกันนะครับรุ่นนี้ เมื่อแปลง จากกระแสสลับเป็นกระแสตรง DC โวลต์ออกมาสายสีแดงอันนี้คือเส้นออกนะครับ ดูนะครับสิ้นสุดสายสีแดงอยู่ ช่วงนี้มีไปไหนมั่งนะครับสีแดงเส้นนี้ก็จะมาผ่านฟิวส์15 แอมป์เพื่อจะเอาไปชาร์จเก็บไว้ที่แบตเตอรี่นะครับขั้วลบลง ground ขั้วบวกนะครับชาร์จเข้าขั้วบวก แบตเตอรี่ 12 โวลต์ถ้าสตาร์ทมือก็เพิ่มแอมป์หน่อยนะครับสตาร์ทเท้าก็ใช้แอมป์เล็กนะครับ 4 แอมป์ สตาร์ทมืออาจจะใช้ 5 แอมป์นะครับ เขาก็จะต่อเส้นใหญ่ๆแดงเส้นหนึ่งไปที่รีเลย์สตาร์ทนะครับสำหรับรุ่นสตาร์ทมือนะครับ สตาร์ทเท้าเส้นนี้ก็คงไม่มีนะครับ ก็จะมีแยกไปไหนอีกนะครับสีแดงจุดเริ่มต้นนะครับ อันนี้คือแหล่งพลังงานแหล่งที่2คือแบตเตอรี่อันนี้แหล่งที่1นะครับ สีแดงก็จะต่อมานี่นะครับ มี3แยกอีกแล้วนะครับ ไปที่สวิตช์กุญแจนะครับอีกแยกหนึ่งไป standby ที่ไมค์ดิจิตอลนะครับ Honda เวฟหัวเถิกนะครับเห็นเขาเรียกกันนะครับผมก็เรียกตาม เพื่อให้เข้าใจตรงกันนะครับ อ้าว เดี๋ยวค่อยไปนะครับสวิตช์เดี๋ยวค่อยไปเอาแผ่นชาร์จก่อนนะครับเดี๋ยวเหมือนกับพูดซ้ำจะได้เข้าใจนะครับ ขึ้นมาขาวเส้นเดียว single phase นะครับ แปลงเป็นแดงนะครับ แล้วก็แบ่งเป็นสายสีเหลือง สายสีเหลืองคือแสงสว่างนะครับ ไฟแสงสว่างก็คือไฟหน้านะครับ ออกสายสีเหลืองอันนี้ไม่ต้องแปลงนะครับเป็น AC โวลต์เหมือนเดิมหลอดไฟมันรับได้ทั้ง DC โวลต์ AC โวลต์นะครับ12โวลต์หลอด12โวลต์ที่ติดรถมานะครับ ก็ จะไปที่ รุ่นนี้ กฎหมายใหม่ สมัยนั้นยังไม่ออกมานะครับ เปิดไฟใส่หมวกยังไม่ออกมาก็คือเปิดปิดไฟหน้าได้นะครับก็จะไปที่สวิตช์เปิดปิดไฟหน้านะครับแล้วก็เปลี่ยนสีเป็นน้ำตาล นะครับน้ำตาลก็จะไปสวิตช์ ไฟสูงต่ำนะครับแล้วก็เปลี่ยนสีไฟสูงเส้นหนึ่งไฟต่ำเส้นหนึ่งคนละสีนะครับน้ำเงินกับขาว สำหรับขั้วไฟหน้านะครับ แล้วก็ต่อไปไฟหรี่ท้ายสีน้ำตาลนะครับหลอดไฟหรี่ท้ายหลอดไฟเบรกมันอยู่หลอดเดียวกันนะครับสองไส้นะครับไฟท้าย เป็นไฟกระแสสลับ แล้วก็ ground เส้นหนึ่งสีเขียววงจรอิเล็กทรอนิกส์มันต้องการ ground อยู่แล้วนะครับ อันนี้คือแผ่นชาร์จ เอามาต่อมาถึงสวิตช์กุญแจสายสีแดงนะครับ สองแหล่งจ่ายเลยนะครับจากแผ่นชาร์จ กับแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ไม่มีก็ไม่เป็นไรก็เอาไฟมาจากแผ่นชาร์จ สมมุติว่าแบตเตอรี่ดีนะครับไฟก็เสถียรนะครับไม่มีแบตเตอรี่ไฟก็ไม่เสถียรวูบวาบวูบวาบตามรอบเครื่องนั่นเองนะครับ เมื่อต่อแบบนี้ก็แสดงว่ามีทั้ง จากเครื่องยนต์นะครับก็คือ ออกมาจากแผ่นชาร์จเนี่ยครับ แดง ถ้ามีแบตเตอรี่ก็มารวมกันแดง นะครับมันทั้งเข้าทั้งออกนะครับแบตเตอรี่ ก็จะต่อมาที่สวิตช์กุญแจ อีกแยกหนึ่งก็ ยังไม่เปิดกุญแจเนี่ยมันไป standby ที่ไมค์ดิจิตอลทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับเส้นนี้เส้นแดงถ้ามีแบตเตอรี่แสดงว่า ไม่มีอะไรกั้นมันไปรอที่ไมค์ดิจิตอลนะครับเส้นแดงเส้นหนึ่งนะครับ รายละเอียดไมค์ดิจิตอลไม่มีนะครับ เมื่อเปิดกุญแจนะครับเปลี่ยนสีนะครับ ส่วนมากถ้าเข้าหนึ่งออกหนึ่งอย่างนี้นะครับ การจุดระเบิดจะเป็นการจุดระเบิดแบบกระแสตรง DC CDI นะครับ เปิดกุญแจปุ๊บเปลี่ยนสีเป็นแดงดำนะครับไม่ใช่ดำแดงนะครับแดงดำ สายสีแดงดำ ก็จะมานี่ แล้วก็แบ่งไป กล่อง CDI จุดหนึ่งเส้นหนึ่งนะครับ แล้วก็จะไปผ่านฟิวส์ 10 แอมป์ฟิวส์รองนะครับที่จริงฟิวส์มันอยู่ใกล้ๆกันนะครับแต่ว่าแยกออกมาให้เข้าใจ ง่าย นะครับ ผ่านฟิวส์เสร็จ เปลี่ยนสี นะครับเป็นสีสายสีดำนะครับเป็นไฟเมนที่จะไปเลี้ยง ไฟสัญญาณต่างๆนะครับหรืออุปกรณ์ที่ต้องการไฟ DC นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะแยกมาที่ ต่อไปเลี้ยงดิจิตอลด้วยนะครับ ก็สรุปว่าดิจิตอลไมค์ดิจิตอลเนี่ย มีไฟเข้าไปทั้งสีดำและก็สีแดงแต่เขาก็จะมีวงจรอยู่ข้างในนะครับ เปิดกุญแจปุ๊บไมค์ก็จะเช็คตัวเองนะครับเข็มตีจนสุดแล้วก็ลงมา ตั้งต้นพร้อมที่จะทำงานนะครับก็คือออกแบบมาให้เช็คตัวเองนะครับเปิดกุญแจ แต่ถ้า ไม่มีแบตมันก็เฉยนะครับ อันนี้กรณีที่มีแบตเตอรี่นะครับ เปิดกุญแจปุ๊บไมค์ตีขึ้น แล้วก็เด้งลงมาก็คือเช็คตัวเองพร้อมทำงานนะครับ ไฟเมนสัญญาณต่างๆก็ ที่พูดบ่อยๆก็มี ไฟเบรกนะครับก็จะต่อแยกไปไฟเลี้ยวนะครับ แตร เก ดิจิตอลน่าจะอยู่ ตรงนี้แล้วนะครับ มีอะไรอีกครับสัญญาณต่างๆนะครับ แยกให้ออกนะครับอันนี้แสงสว่างนะครับอันนี้ไฟสัญญาณนะครับ ที่จริงมันมี ที่ผมว่านี้ออกจากสวิตช์กุญแจเป็นหลักนี่ก็คือสิ้นสุดสายมีแค่นี้นะครับ แต่ที่จริงฟิวส์มัน อยู่ใกล้ๆแบตเตอรี่นะครับอยู่ด้วยกัน2ฟิวส์นี่ เพราะนั้น ให้จำสีสายนะครับ อันนี้แดงดำ ไม่ใช่ดำแดงนะครับดำแดงมันคอยสตาร์ทรุ่นก่อนๆนะครับ แดงดำ มันไปไหนมั่งมันมีแค่นี้นะครับแดงดำ สิ้นสุดแดงดำ สายสีแดงก็มีแค่นี้นะครับ แต่ว่าที่ วงจรสีแดงมีสายสีแดงอีกเส้นหนึ่งนะครับก็ต่อมาจากสวิตช์ลูกเร่งนะครับที่คาร์บูเรเตอร์นะครับ สายสีดำกับแดงนะครับที่กล่องสีแดงมี6เส้นนะครับ มันคนละวงจรเดี๋ยวจะงงนะครับ ก็มีแค่นี้สิ้นสุดสายที่เกี่ยวข้องกับสวิตช์กุญแจนะครับ แดงไปไหนมั่ง นะครับมีแค่นี้ มาจากไหนนะครับ แดงดำมีแค่นี้นะครับ ไม่ได้ต่อไปเลี้ยงจุดอื่นเลยนะครับ เลี้ยงกล่องแล้วก็ไปผ่านฟิวส์ แต่สังเกตว่า ไม่เอาหลังฟิวส์อันนี้เอาก่อนฟิวส์นะครับเดี๋ยวฟิวส์ขาดสตาร์ทไม่ติดอีกนะครับ วิศวกรเขาออกแบบมาดีแล้วนะครับ ก็ สำหรับสวิตช์กุญแจรุ่นนี้ Honda ก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าพลาดไม่ดูนะครับก็จะ ทำงานลำบากนะครับก็คลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ สำหรับนายช่างที่เปิดร้านนะครับ ดูหน่อยนะครับไม่ดูก็ ดูเผินๆวันว่างก็มาเปิดดูแต่ส่วนมากถ้าไม่เจอปัญหาไม่ดูนะครับอันนี้คัดลอกมาจากเอกสารนะครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Honda นะครับขายดิบขายดีนะครับ สำหรับเวฟ125รุ่นแรกหัวเถิกนะครับ สายไฟที่เกี่ยวข้องกับสวิตช์กุญแจก็มีแค่นี้นะครับขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็น กุญแจของค่ายอื่นมั่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค้างวงจรไว้หน่อยนะครับขอบคุณครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ